ลุงเชาว์มาแล้วจ้า ไม่เอียงเอย คุยบ้านเมืองเข้าใจ
รวยลดลง 2.6 พันล้าน เจาะเบื้องลึกบัญชีทรัพย์สินอุ๊งอิ๊ง หลังพ้นนายก หนี้ท่วมหัว หรือแค่เทคนิคซ่อนความรวย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่าน ทั้งที่อยู่ในเมืองไทย และที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ในต่างแดนทั่วโลกครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในบรรยากาศสบายๆ ยามสายแบบนี้ กับผมลุงเชาว์ ณ เมืองคอนคนเดิม ในรายการเจาะประเด็นร้อนทาง Talk Podcast Thailand ครับ วันนี้ลุงขอนั่งจิบชาร้อนๆ แล้วมาชวนพี่น้องคุยเรื่องที่มันร้อนกว่าอากาศบ้านเราเสียอีก พี่น้องครับ มีคนเคยกล่าวไว้ว่า ตัวเลขไม่เคยโกหกใคร แต่บางทีตัวเลขมันก็ซ่อนความจริงบางอย่างไว้ ชนิดที่ว่าถ้าเราไม่เพ่งมองดีๆ เราอาจจะถูกหลอกตาเอาง่ายๆ ครับ วันนี้ 14 มกราคม 2569 ข่าวใหญ่หน้าหนึ่งที่ทำเอาวงการการเมืองและวงการธุรกิจต้องหันขวับมามอง คือการเปิดเซฟ เปิดบัญชีทรัพย์สินของอดีตนายกรัฐมนตรีหญิง คุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร หลังจากที่ท่านพ้นจากตำแหน่งไปเมื่อกลางปีที่แล้ว พาดหัวข่าวบอกว่า ทรัพย์สินลดฮวบ 2,600 ล้าน โอ้โห พี่น้องฟังแล้วตกใจไหมครับ เงิน 2,600 ล้านบาท หายวูบไปในช่วงเวลาที่เป็นนายก ถ้าเป็นชาวบ้านอย่างเรา เงินหาย 10 บาท 100 บาท ก็นอนก่ายหน้าผากแล้ว แต่นี่ระดับพันล้าน มันหายไปไหน ท่านเอาไปแจกใคร หรือเศรษฐกิจมันแย่จนผู้นำยังกระเป๋าฉีก วันนี้ลุงเชาว์จะมาแกะรอยให้ฟังครับ เราจะไม่คุยแค่ตัวเลข แต่เราจะคุยให้เห็นไส้ในว่าเบื้องหลังตัวเลขพวกนี้ มันสะท้อนวิธีคิดและวิถีชีวิตของชนชั้นนำไทยอย่างไร เตรียมหูฟังให้พร้อม แล้วค่อยๆ คิดตามลุงไปช้าๆ นะครับ เริ่มจากภาพรวมกันก่อน ป.ป.ช. เขาบอกว่า คุณแพทองธารและครอบครัว รวมสามีและลูก มีทรัพย์สินรวมกัน 11,321 ล้าน ย้ำนะครับ 11,000 ล้าน ตัวเลขนี้แม้จะลดลงจากตอนเข้ารับตำแหน่งที่เคยมีอยู่ 1.3 หมื่นล้าน แต่ถามว่ายังรวยไหม คำตอบคือมหาศาลครับ ไอ้ส่วนที่หายไป 2,672 ล้านเนี่ย ลุงไปดูรายละเอียดมาให้แล้ว มันไม่ได้หายไปเพราะถูกขโมย หรือเอาไปซื้อของสุรุ่ยสุร่ายหรอกครับ แต่มันหายไปในทางบัญชี คือมูลค่าเงินลงทุนครับ พี่น้องต้องเข้าใจแบบนี้นะครับ คนรวยระดับเจ้าสัว เขาไม่ได้เก็บเงินสดไว้ใต้หมอนเหมือนเราๆ ทรัพย์สินส่วนใหญ่เขาอยู่ในรูปของหุ้นและกองทุน คุณอุ๊งอิ๊งมีเงินลงทุนสูงถึง 8,300 กว่าล้าน พอเศรษฐกิจผันผวน ตลาดหุ้นแกว่ง ราคาประเมินมันก็ตกลงมา นี่คือธรรมชาติของเศรษฐีครับ วันนี้หุ้นตก เงินหายพันล้าน พรุ่งนี้หุ้นขึ้น เงินงอกมา 2,000 ล้าน มันเป็นเรื่องปกติของโลกทุนนิยมครับ แต่สิ่งที่ไม่ปกติและน่าสนใจกว่าเรื่องเงินหาย คือเรื่องหนี้ครับพี่น้อง พี่น้องลองจินตนาการตามลุงนะครับ คนที่มีทรัพย์สินหมื่นล้าน แต่แจ้งว่ามีหนี้สินถึง 4,441 ล้าน นี่อะไรครับเนี่ย กู้แบงก์มาทำธุรกิจหรือเปล่า เปล่าเลยครับ เมื่อไปดูไส้ในหนี้ก้อนโตเกือบ 4,500 ล้านบาทนี้ ส่วนใหญ่คือตั๋วสัญญาใช้เงินที่ทำไว้กับคุณหญิงพจมาน คุณพี่ชาย คุณโอ๊ค และเครือญาติ เพื่อซื้อหุ้นธุรกิจครอบครัวมาเป็นของตัวเองครับ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าแปะโป้งครับ สมมุติลุงเชาว์อยากได้ที่ดินของน้องชายมาใส่ชื่อลุง เพื่อให้ดูว่าลุงเป็นเจ้าของ ลุงก็เซ็นกระดาษใบหนึ่งบอกว่า เออ ข้าติดหนี้เอ็งไว้นะ ไว้มีเงินจะมาจ่าย ประเด็นที่น่าคิดคือหนี้ก้อนนี้เคยถูกฝ่ายค้านอภิปรายยับเยินเมื่อปี 65 ว่า เป็นนิติกรรมอำพรางหรือเปล่า คือแกล้งเป็นหนี้ แกล้งซื้อหุ้น เพื่อหลบเลี่ยงข้อกฎหมายบางอย่าง หรือเพื่อโยกย้ายถ่ายเททรัพย์สิน โดยไม่ต้องเสียภาษีเงินสดทันทีหรือไม่ ผ่านมาจนพ้นตำแหน่งนายกแล้วหนี้ก้อนนี้ก็ยังอยู่ครบครับ ยังไม่มีการจ่ายคืน นี่แหละครับที่ลุงเชาว์อยากชวนคิด ว่าถ้าเป็นชาวบ้านอย่างเรา เป็นหนี้สหกรณ์ไม่กี่แสน เขาตามทวงเช้าทวงเย็น แต่นี่หนี้ 4,000 ล้านในเครือญาติ มันดูชิลเหลือเกินนะครับ หรือจริงๆ แล้วกระเป๋าซ้ายกับกระเป๋าขวา มันก็คือกระเป๋ากางเกงตัวเดียวกัน ทีนี้พักเรื่องเครียดๆ มาดูเรื่องการใช้ชีวิตกันบ้างครับ ข้อมูลชุดนี้บอกเราได้เยอะครับ คุณอุ๊งอิ๊งแจ้งว่ามีค่าใช้จ่ายส่วนตัว ไม่รวมค่าลูก ค่าบ้าน ปีละ 45 ล้านบาท หารออกมาตกเดือนละ 3,750,000 บาท โอ้ เดือนละเกือบ 4 ล้านครับพี่น้อง เงิน 4 ล้านเนี่ย ชาวสวนยางบ้านลุง หรือมนุษย์เงินเดือนในกรุงเทพบางคนทำงานทั้งชีวิตยังเก็บไม่ได้เลยครับ แต่นี่คือค่าใช้จ่ายรายเดือนของผู้นำระดับสูง แถมยังมีทรัพย์สินในต่างแดนอย่างอพาร์ตเมนต์หรูใจกลางลอนดอน 2 แห่ง มูลค่ารวมกว่า 300 ล้าน มีนาฬิกา 75 เรือน กระเป๋าแบรนด์เนม 217 ใบ ลุงไม่ได้พูดด้วยความอิจฉานะครับ คนรวยเขาก็มีสิทธิ์ใช้เงินของเขา แต่ลุงกำลังพูดในฐานะนักวิเคราะห์ที่มองเห็นช่องว่างความเหลื่อมล้ำครับ สมัยที่ลุงทำงานอยู่ญี่ปุ่น ลุงเห็นนักการเมืองญี่ปุ่นใช้ชีวิตสมถะมากครับ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นบางคนนั่งรถไฟ นั่งทานข้าวแกงกะหรี่ร้านธรรมดา เพราะเขารู้ว่าภาพลักษณ์และความเข้าใจหัวอกประชาชน คือหัวใจของการเป็นผู้นำ แต่พอหันมามองบ้านเรา ตัวเลขค่าใช้จ่ายเดือนละ 4 ล้าน มันสะท้อนว่าผู้นำกับประชาชนเหมือนอยู่กันคนละโลก คนละจักรวาลจริงๆ ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะถอนหายใจครับ ลุงอยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงครับ โดยเฉพาะเรื่องความมั่งคั่งกับความยั่งยืน มีคำกลอนบทหนึ่งที่ลุงเชาว์แต่งขึ้นมาเอง อยากฝากเตือนใจทั้งคนที่มีอำนาจ และพี่น้องที่กำลังฟังอยู่ด้วยครับ อันทรัพย์สินตัวเลขเสกสรรสรร มีเป็นร้อยเป็นล้านอ้างศักดิ์ศรี ซุกซ่อนไว้ในบัญชีที่ดูดี แต่หนี้สินที่มีคือหนี้ใจ อำนาจพ้นคนลืมปลื้มแค่ทรัพย์ ยามลาลับดับสูญเกื้อกูลไหน เหลือเพียงชื่อชั่วดีที่จารไว้ ให้คนไทยได้จดจำย้ำตำนาน พี่น้องครับ การที่ทรัพย์สินลดลง 2,000 ล้าน ไม่น่าตกใจเท่ากับศรัทธาของประชาชนที่อาจจะลดลง หากผู้นำไม่สามารถอธิบายที่มาที่ไปของทรัพย์สินได้อย่างโปร่งใสครับ หนี้สิน 4,000 ล้าน อาจจะเป็นแค่ตัวเลขทางบัญชี แต่หนี้ที่ผู้นำติดค้างกับประชาชน คือสัญญาว่าจะทำให้กินดีอยู่ดี หนี้ก้อนนี้ต่างหากครับ ที่ต้องรีบชดใช้ก่อนที่มันจะสายเกินไป สรุปทิ้งท้ายในวันนี้ครับ อย่าตื่นเต้นกับคำว่ารวยลดลง มันเป็นแค่เกมของมูลค่าหุ้น ทรัพย์สินจริงยังอยู่ครบและมั่งคั่งมหาศาล จับตาดูหนี้ครอบครัว หนี้ 4,400 ล้านนี้ วันหน้าจะแปรเปลี่ยนเป็นอะไร จะมีการยกหนี้ให้กันเพื่อเลี่ยงภาษีมรดกหรือไม่ นี่คือเทคนิคที่ต้องรู้ทัน ช่องว่างทางสังคม ค่าใช้จ่ายเดือนละ 4 ล้านของอดีตผู้นำ สะท้อนว่าโครงสร้างเศรษฐกิจไทย เอื้อให้คนรวยยิ่งรวยและใช้จ่ายได้ไร้ขีดจำกัด ในขณะที่คนฐานรากยังต้องดิ้นรนอยู่ การเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวครับ เรื่องเงินในกระเป๋าเขากับกระเป๋าเรา มันเชื่อมโยงกันด้วยคำว่านโยบายและความโปร่งใสครับ ฟังลุงเชาว์แล้วอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมด เก็บข้อมูลไปคิดตรึกตรอง แล้วท่านจะเห็นทางเดินของประเทศไทยชัดเจนขึ้นครับ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย หากพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันกดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆ ได้ตาสว่างกันเยอะๆ นะครับ และอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ช่อง Talk Podcast Thailand ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์แบบถึงพริกถึงขิงกับลุงเชาว์ในตอนหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลย พูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย